กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับตัวของรับนั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย แม่งเล่นศึกประจันหน้าโคตรยากเลยนะ เออ ใช้เวลาโคตรนาน กว่าจะขึ้นได้ แล้วก็เหนื่อยฟรีเลย <laughs> skin นี้เนี่ยผมซื้อมาใหม่นะ เป็น skin ราคา หนึ่งพัน เหรียญวิบวับนั่นเองนะครับ ค่อนข้างที่จะถูกนั่นเองนะ ถือว่าซื้อมาให้เปลืองสล็อตเล่น <laughs> เหนื่อยเลย โอเคครับคุณผู้ชม บอกเลยว่า โอ้โห ไอตัวรับเนี่ย ไป ไปศึกประจันหน้าแบบคู่ แบบเดี่ยวก็เล่นยากเหมือนกันนะ อ่ะ ผมลืมบอกไปนะครับคุณผู้ชม เกมนี้เนี่ยผมจับมากับเซเว่นนั่นเองนะ ก็บอกเลยว่าเล่นกันไปหลายเกมอยู่แบบยับยับเลย <laughs> ไอ้ ผ่านมาแบบหลายเกมมากนะครับคุณผู้ชม ผมเล่นกับเซเว่นไปก็มีแพ้มีชนะบ้าง เออ ประปรายส่วนใหญ่จะแพ้แหละ แต่ก็ สิ่งที่ผม สิ่งที่ผมลืมนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือลืมซื้อเครื่องมือไอ้ชิบหาย <laughs> แม่งกูว่าแล้วแม่งโดดใส่กูกูตายเลย <laughs> ไอ้เหี้ย เลือดไม่ตันนะ ทำอะไรก็ไม่มั่นคง เอาละครับจังหวะนี้ครับเซเว่นว่ายังไง เข้าไปดักแล้วผมยิงแตกไปหนึ่งครับจังหวะนี้สวยๆ ลุยกันต่อครับผมเออรู้สึกต้องระวังตัวเป็นพิเศษ ตัวนี้เล่นยากนะ พูดตามตรง ยิงก็ไม่ค่อยจะโดนหรอก ดูแม่งโดดใส่ผม โอ้โห เกือบตายนะ ดีนะ ที่มันโดดในระยะที่ใกล้เกินไป ถ้ามันโดดระยะแบบพอดีเป๊ะๆเนี่ยกูบอกเลยว่า เป๊ะๆแน่นอน <laughs> เป๊ะๆแบบสามหมัดอยู่ โอ้โหครับโดนดึงเรียบร้อยครับ เหลือเพื่อนของเราอยู่คนเดียว แล้วจังหวะนี้หลบสวยครับ อื้อหือ เช็ดเข้ นี่แกมาแอคซะแล้ว มาเก่งซะแล้ว เชี่ยโคตรบู๊ <coughs> โอ้โห แลกกันไป ได้ที่สองไอ้เหี้ย <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม ในที่สุดผมก็มาซื้อเครื่องมือนั่นเองนะ เครื่องมือจำเป็นที่ผมต้องใช้ ซื้อแม่งหมดอะ <chuckles> ผมซื้อจนกระทั่ง Hyper Charge เอาไปใช้ด้วยนะ บอกเลย มา ลุยกันต่อครับ หลังจากนั้นมารูปเกมก็เป็นไปได้สวย สวยก็เหี้ยแล้ว <chuckles> แม่งโดดใส่กูอย่างเดียวเลย <chuckles> โอ้โห คือแบบ คือแบบกู กูทำอะไรไม่ได้เลยอะ โอ้โห ต้อง ต้องขอโทษเพื่อนร่วมทีมเลยนะ ไอ้เหี้ย แม่ง <chuckles> เป็นไก่ให้เขาดูถูกเลย <chuckles> แน่นอนว่าผมเล่นไปนานพอสมควรนะ จนกระทั่งเพื่อนของเราเนี่ยออกไปนะ ออกไปผมก็ยังเล่นต่ออยู่ นั่นเองนะ แต่รู้สึกว่าการเล่นคู่เนี่ย จะ จะมี มี เอ่อ จะไม่ได้เปรียบการเล่นเดี่ยวนะ ผมคิดว่า อืม ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนั่นเองนะครับว่าจับ จับไปคนเดียวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบกไหวนั่นเองนะ แต่ถ้าไปจับคู่แล้ว แล้วเจอแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน <chuckles> โอ้ย เราแพ้แบบต่อเนื่องมาก แต่ไม่เสียถ้วย ก็ยังพอมีเกมที่ผมเนี่ยสามารถลืมตาอ้าปากได้อยู่นะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าไอ้เล่นไม่ออกทุกเกมเลย <chuckles> อันนี้ก็ไม่เอานะ <chuckles> ซึ่งแน่นอนว่าในเกมนี้เนี่ย ผมก็ยังคงเล่นกับเซเว่นอยู่นั่นเองนะครับ ไม่รู้มันเล่นกับผมกี่ชั่วโมง แต่มันไม่ได้ ไม่ค่อยได้ถ้วยหรอก <chuckles> เสียใจด้วย กูก็เสียถ้วยเหมือนกัน <chuckles> เรียบร้อย ไอ้ตัวนี้มันซ่า ซ่าไม่ดู ไม่ดูสายฟ้ากูเลย แม่ง ห้าวไม่รู้เรื่องรู้ราว เอาดิ เอาดิ เรียบร้อยแตกหนึ่ง อือหือ มันจะโชว์ของสักหน่อย แม่ง มันออก ก็ประมาณนี้ครับ คุณผู้ชม โห เกือบแพ้ หลังจากนั้นเนี่ย ตัวของเซเว่นเนี่ยก็หนีผมไป ไม่รู้ว่าเขา <chuckles> เขา เอ่อ หมด หมด passion หรือว่า หมดอะไรวะ หรือ หรือไม่เรียน มีติดเรียนอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ เออ แต่ผมก็ยังคงเล่นต่อ เกมนี้ผมจับมากับ อ่า เจ้าตัวเดวิดนั่นเองนะครับ ซึ่งผมอยากได้ skin มันนะ skin มันสวยมากนั่นเองนะ อืม ผมก็ มัน มันมาช่วง อ่า ช่วงไอ้พิซซ่า เออ แต่แม่ง กูซื้อไม่ทัน <chuckles> ไอ้มันปิดไปก่อน ชิบหายเลย สวยงามครับ สวยงามครับ อย่างนี้ดีครับ ที่ผมชอบครับ กูไม่ได้ฆ่าเลยครับ ในเพลงนี้นะครับ บอกเลยว่ามาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ เรียกได้เลยว่า โอกาสตายสูงมากนั่นเองนะ โอเค มาแล้วเต็มไปหมดเลยนะ <chuckles> อืม มันจะตายแล้วนะ ดีนะมีเครื่องมือนะ เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด โอ้ย เหี้ยเอ้ย ไอตัวนี้ก็น่ารำคาญจูจูเนี่ย แล้วกูแตก แลกกันไปด้วย เอาไว้ว่ายังไงครับ เพื่อนของเรา มิโก้ อะไรวะ แม่งโยนข้ามฝั่งมาเลย เหี้ย อืม เพื่อนเรานี่เข้าไปแล้ว เข้าไปบุกเลย ใส่ยับยับ โอ้ มันบิน มันบินฮะ แต่ไม่รอด เรียบร้อยครับผม จบเกมไป ฆ่าได้สี่ตัวเลยนะ โอเคครับคุณผู้ชม เกมนี้ผมจับมากับเพนนีนะ แน่นอน โยนไปแล้วครับสแคปปี้ ไม่ดิ ปืนใหญ่ป้อมเลย ปืนใหญ่ ตัวที่ควรระวังนะครับ ตัวแรกเอ็ดการ์ ตัวที่สอง ตัวที่สองก็คือ คิด ตัวที่สามลีออน ตัวที่สี่ไอ้เหี้ยตัว แม่ง ไอ้ตัวเหี้ยนี่แม่ง จุดอ่อนเยอะชิบหายเลย เรียกได้เลยว่าแม่งโดนได้ทุกตัว ปับปับ นี่ จังหวะสวยๆ ได้มาหนึ่งตัวครับ ติ๊กต็อกนี่ไม่มีโอกาสทำอะไร จังหวะนี้ค่อนข้างลนนะ คือแม่งถลุงทุกอย่างอะ นี่ไง นี่ไง เอาละครับ โยนไป จังหวะนี้ไม่โดน แต่ไม่เป็นไรครับ ฝ่ายศัตรูตายไปหนึ่งแล้ว ยิง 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 ยังไม่ตาย ยิง เออ ตายสักทีแค่ เรียบร้อย โคตรสวย เสียงโคตรดังเลยว่ะ รอบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเจอเพื่อนดีนะ เชลลี่นะ คือ <laughs> แตกเท่าไหร่ก็ไม่โดนด่า <laughs> สบายสบายนะครับผม มีคนอยู่ด้านหลังนะครับ โอ้โห ผมนี่ ทำความไฉไลแบบ ฟาดใส่แบบไม่เกรงกลัวใคร <laughs> มันอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับ ใส่ใส่ใส่ เอ้ย เอ้ย อู กูตาย เอาละครับ จังหวะนี้ โบ ผ่านมาเรียบร้อย ไปหวันแล้วหนึ่ง สะดวกสบายเลยพวกมึง โยนให้ครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็พันถ้วยเป็นที่เรียบร้อยมาก เอ่อ พันถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห สนุกมากเลย <laughs> ก็เหี้ยแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นั่นเองนะครับผม